ครับตอนนี้เรามาดูเพาะไม้พ่อแม่พันธุ์ครับที่สวน สวนสุพจน์แคคตัส
สุพจน์
บ้าน
นนทโก
โนนตะโกตำบลหลุมเก่าอำเภอโนนสูงโคราชครับมีหลากหลายพันธุ์นะครับตอนนี้ก็ประมาณร่วมสองร้อยต้นประมาณร้อยร้อยกว่า ร้อยกว่าร้อยกว่าพันลองเนี่ยตอนนี้เราอยู่กับคุณสมพจน์ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับตอนนี้มา แนะนำของสวยๆงามๆให้พี่น้องมันเองดูครับเผื่อใครสนใจเอาบอกอันเท่าที่ได้ครับอ่านี่ชื่ออะไร
มาจุงก้า
มาจุงก้า
ครับผม
อ่า
เค สาม
เค สาม
โมโมทาโร่
โมโมทาโร่
พิงเจแปน
พิงเจแปน
ครับผมแล้วก็มากอจิ
กจิ
ครับผม
ครับ อันไหนดาวเด่นที่เขานิยมบอกเลยนะ
เบควินโด
Black Window นะครับ
ครับผม แล้วก็มาพวกเดดีม
เดดีมอันนี้ก็เขานิยมตลอดจ้ะเห็นนี้
ก็นิยมตลอดการครับผมเดดีมก็ราคาก็
เนาะ
drop ลงมาหน่อยนึงอย่างนี้ก็เป็นมอสท่า
อ่าครับ มอทท่า
ครับผม
เอออันนี้สวยมาก
พิง ไดมอนด์
พิงเลมอนยังนิยมอยู่เนาะ
ครับผม ยังนิยมอยู่ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นเลดเจปเปอร์
อะไรนะ
เลดเจปเปอร์
Red Jepper
ครับผม
สีสีไม่ไม่ค่อยเหมือน
ดำแดงครับผม
อืมเป็นที่อะไรที่สวยๆที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเหมือนเขา
ครับ <laughs> นี่ก็ Pink Japan
Pink Japan ครับ
ครับผม White Pink
อันนี้ก็สวยเป็น
ครับผมขาวอมชมพูเขียวครับผม
อืมสวยสวยสวยครับ
กาฟิล
อะไรนะ
กาฟิล
กาฟิลอ๋อโอ้นึก
ครับผม นี่ Red Phoenix
Red Phoenix
ครับผม
โอเคครับ
แทนซาไน
เอออันนี้สวยสวยมากเลยนะ
ครับผม
มันเหลือบ
เหลือบครับผม
เหลือบ เนาะโอ้สวยสวยสวยชอบชอบชอบมากเลยนะ
ครับผม ชอบผม ทับทิมสยาม
อืมนี่ก็สวยแต่ละต้นเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของมันเนาะ
ครับผม
ลายเหลือบอะไรไม่เหมือนเขา
ครับไม่เหมือนกันครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็น dark พวก Dark Phoenix
Dark อะไรนะ
Dark Phoenix
Dark Phoenix
ครับผมเหมือนกันครับผม
อันนี้นะ
dark เหมือนกันครับผม
อืม Dark Phoenix
Lovely ตัวซี่
เอออันนี้ก็สวยผ่องนะ
ครับผม ตัวนี้มาโคนมาขายดีมากเลยตัวนี้
นี่นี่นี่สวย
ครับผม
อันนี้คล้ายๆตัวนี้ไหม
คล้ายๆมันจะคล้ายๆกันก็พวกเออ
เออ เด ก็ไม่เชิงนะ
มันก็ไม่เชิงครับผม
ออกสีแสด
ครับผม
แสดจะผ่องนะครับ
บางบางครับผม
บางเนาะแสดจะผ่องมาเลย
ครับผม ครับ
อันนี้คล้ายๆกัน
ต้องรอรุ่นลูกครับอันนี้เป็นสยามไฟ
สยามไฟ
ครับผม
อืมอันนี้ก็สวยมาก
ครับผม
แต่ละตัวมันสวยมีข้อเอกลักษณ์ของ
ใช่มันมันไม่เหมือนกันนะครับผม
อันนี้
อันนี้จะเป็นเรนโบว์แดช
Rainbow Dash
ครับผม
อืม
เรนโบว์แดช ด่างไม่ครบ ซีเปียบี
ซี พี บี เออมี A ใช่ไหมเนี่ย
ซีเปียเอ
สิบโอ้ต่างกันยังไงเนี่ย
<laughs>
เออจำได้เนี่ย
ครับผมฟามิงโก้
ฟามิงโก้ครับ
ครับผม ทศกัณฐ์
อันนี้ทศกัณฐ์นะครับ
ครับผม กระต่ายน้อย
กระตะฮะ
กระต่ายน้อย
เออนี่ก็ สวยอีกแบบนะ
<laughs> สวยครับผม พิงชาโด
Pink Shadow
ครับผม
ครับ
โอรส
โอรส
ครับผม
โอโอสีโอรสเนาะสีสวยนะเนี่ย
ครับผม ใช่
คนชอบ
ครับผม
เอ่อ อะไรแบบคลาสสิก
ครับผม
สวยสวย สวยๆ อันนี้อันนี้แม่พันธุ์หรือลูกพันธุ์หรือ
อันนี้ มีแต่แม่ครับผม อันนี้ก็โอรสเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อครับ
ครับผม แล้วก็มี โรสแมรี่
ไหน โรสแมรี่
ครับผม สยามไวโอเลต
สยามไวโอเลต
ครับผม
อันนี้ก็
ที สี่ศูนย์
อะไรนะ
ที สี่ศูนย์
ที สี่ศูนย์
ครับผม
ครับ
มาเบิล
มาเบิล
ครับผม ชมพูพันทิพย์
เมื่อชื่อเหมือนยังต้นไม้ใหญ่เลย
ใช่
ชมพูพันทิพย์ครับ
ครับผม แล้วก็นี่ก็เป็น เค ที สิบ
เค ที สิบ
ครับผม
อืม นี่ก็
เป็นไม้คนใหม่ๆครับผม บาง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 ตัวก็ยังไม่มีชื่อ
จริงๆอ่ะ
ครับผม ที่เจ้าของสวนเขายังไม่ตั้งชื่อ อย่างเป็นตัวนี้ก็เป็นไม้ของคุณคิว ของฟาร์มคุณคิวเขา
อ๋อยังไม่ตั้งชื่อ
ก็ยังไม่มีชื่อ ครับผม ก็รอเจ้าของเขาตั้งชื่ออยู่
อ๋อ
แล้วก็เก็บทำจำนวนไว้ก่อนครับผม
<laughs> โอเค
ครับ
ถ้าแสดงว่าในกลุ่มนี้เราก็เอาไปไปกราฟเป็นไม้พร้อมขาย
ใช่ครับผม
อันนี้เราก็มามาสามารถติดต่อซื้อขายได้
ครับ ครับผม
อ่าสนใจก็ติดต่อคุณลุงนะครับ
ครับผม
อ่าขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
สามศูนย์ห้าสาม
สามศูนย์สามครับ
ครับผม
บ้าน
นนตะโก
นนทโก
ครับผม
นนเปอร์นนสูงบ้านเองครับสวัสดีครับ
นนสูง ครับผม